Boading time คืออะไร Boarding time ก็คือเวลาที่เราจะต้องไปขึ้นเครื่องนั่นเองนะคะ เราจะต้องไปก่อนเวลาขึ้นเครื่อง สิบห้า นาทีนะคะ เราต้องไปที่ gate นะ ซึ่งตัว number หรือว่าหมายเลขประตูนะคะ และก็เวลา boading time เนี่ยจะโชว์อยู่บนบัตร boarding pass ตัวนี้นะคะ ซึ่งเวลาที่เราไปเช็คอินเนี่ยเขาก็จะให้ใบตัวนี้มาเป็นใบ boarding pass นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่า boarding time เนี่ยเขาดูกันยังไง แล้วก็มันอยู่ตรงไหนบน boarding pass นะคะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel รีวิว กันด้วยนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะ วงกลมสีแดง เขียนว่า boading time สิบสามจุดห้าห้า นะคะ ก็คือเวลาที่เขาจะเรียกเราขึ้นเครื่องนะคะ เราต้องมาอยู่ตรงประตูนะคะ gate ตรงนี้เขาบอกว่า gate สามเนาะ ซึ่งประตูในการจะขึ้นเครื่องก็มีหลายประตูจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนี้เนาะ แต่ตรงนี้เขาบอกว่าประตู สาม นะคะ gate สามเนาะ เราก็ต้องมาอยู่ที่นี่นะคะ เวลา สิบสามจุดห้าห้า เนี่ยก็คือเขาก็จะเช็ค boarding pass ตัวนี้อีกรอบนะคะ แล้วก็ให้เราเดินไปขึ้นเครื่องนะคะ แล้วเวลาที่เครื่องจะออกนะคะ ก็คือ สิบสี่จุดสามห้า ค่ะ วงกลมสีแดงเรียกว่า departure time นะคะ เวลาเครื่องออกจากสนามบินเนาะ ถ้าใครที่เช็คอินออนไลน์มาไม่ได้โหลดกระเป๋าเนาะ ก็เอากระเป๋าขึ้นเครื่องนะ ถ้าคุณมาระหว่าง สิบสามจุดห้าห้า ถึง สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ ก็อาจจะทันขึ้นเครื่องนะ แต่ถ้ามาหลังจากนี้ก็คือตกเครื่องนะคะ ทุกคน ดังนั้นทุกคนควรจะมาถึงนะคะ ก่อน สิบสามจุดห้าห้า นะคะ มานั่งรอที่ประตูเลยนะคะ ประตู gate เนาะ ทุกคนคะ เวลาเราจองตั๋วเครื่องบินนะคะ สมมุติว่าเวลาที่เครื่องจะออกเนี่ย อย่างบน boarding pass นี้ก็คือ สิบสี่จุดสามห้า นะคะ แล้วเวลาที่เราจะต้องขึ้นเครื่องเนี่ย มันจะไม่ไม่ใช่ สิบสี่จุดสามห้า เนาะ มันจะเป็นเวลาก่อนหน้านั้นประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ อย่างใน boarding time นี้นะคะ สิบสามจุดห้าห้า ดังนั้นนะคะเราอ่ะจะต้องมาเช็คอินนะคะที่สนามบินน่ะอย่างน้อย สอง ชั่วโมงนะคะ คนที่ไม่ได้เช็คอินออนไลน์นะคะ ทุกคนต้องมานะคะ อย่างน้อยถึงสนามบินเนี่ย สอง ชั่วโมงก่อนที่เครื่องจะออกนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเช็คอินเนาะ แล้วก็โหลดกระเป๋านะ แล้วก็ขึ้นไปที่ประตู gate เนาะ ก็จะใช้เวลาเนาะ แต่สำหรับใครที่เช็คอินออนไลน์มาแล้วนะคะ ในเว็บไซต์ของสายการบินอย่างในนี้เป็นบางกอกแอร์เวย์ เราก็สามารถไปเช็คอินได้ในเว็บไซต์ของเขานะคะ หรือว่าโหลดแอปมาบนมือถือนะคะ เช็คอินเสร็จเขาจะส่ง boarding pass มาในโทรศัพท์นะคะ เขาก็จะบอกเวลา อย่างในนี้นะคะ สิบสามจุดห้าห้า เนี่ยมันก็จะโชว์ในอีเมลเช่นกันนะคะ สิบสามจุดห้าห้า เนาะเราก็ plan เวลาให้มาถึงสนามบินนะอย่างน้อยก็หนึ่งชั่วโมงแหละถ้าใครที่มีกระเป๋าพลุงพลังจะต้องโหลดกระเป๋าก็จะต้องไปเข้าแถวอยู่ดีนะคะแล้ว ใครนะคะที่ไม่ได้โหลดกระเป๋านะคะก็โชคดีไปนะคะก็ มาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยรถก็ว่าโอเคนะถ้ามาหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะต้องรีบเร่งกันนะคะ อย่างน้อยนะคะใครที่ไม่ได้เช็คอินเนาะมาเช็คอินที่สนามบินเนี่ยต้องมาอย่างน้อยสองชั่วโมงถ้าใครเช็คอินออนไลน์แล้วนะก็มาถึงสนามบินอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ มาก่อนนะดีนะคะทุกคนเพราะถ้ามาสายก็ตกเครื่องนะคะเครื่องบินออกแล้วเราก็ไม่สามารถขึ้นเครื่องได้ก็ต้องเปลี่ยนไฟล์บินนะคะเวลาเปลี่ยนไฟล์บินเนี่ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะอย่างน้อยเนี่ยก็ ห้าหกร้อย บาทขึ้นไปเลยนะคะหรือบางทีนะมันแบบกระชั้นชิดมากเนี่ยอาจจะจ่ายเพิ่มเป็นพันเลยก็มีนะคะดังนั้นมาก่อน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะจะดีที่สุดเนาะที่สนามบินเนาะโอเคหากคลิปนี้มีประโยชน์นะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel รีวิว ค่ะ